อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ มีเงี้ยง
แล้วระวังปลาดุกปักเด้
เมื่อกี้ไอ้จับเกือบได้
อย่าไปจับเด้ลูกไอ้ปลาดุกสิปัก
นี่อยู่แถวนี้ อุ้ยอุ้ย
ปลาสิปักหวาอย่าเฮ็ดล่ะ งมไม่หอยพุ่นน่ะ
อุ้ยลมปุ๊บนี่มันอยู่นี่
เนี่ย โอ้ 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 โอ้
ยัง
โอเค บ่ทันมันปลาดุก
ปลาดุกเลยเนาะ พอได้แล้ว
มาอย่าง
นี่
เอา
จับไงขนาด
เอาตาย
คือตายวะ เฮ้ย เฮ้ยอยู่นี่อยู่ นี่นี่มันปลาคอปลาคอ เออเอออุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ เออเออ เออ
โอ้โอ้
เห็นปะ
โอ้ โอ้
ยังวะ
โอ้
ใหญ่นะ
ปลาดุกตัวบักใหญ่
ใหญ่ใหญ่เต็มเลยเด้ อุ้ยโอย
แล้วหมูทันมาน่ะนี่
เกือบได้แนวกินเลยเนาะ พอ
อืม
เกือบได้อาโลเออ โอ้สมอง เจ็บคอ ไปดีกว่า เฮ้ยเอาดิ เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้อยู่นี่ อย่าตีอย่าตี เมื่อกี้เจอ ปลาเข็ง เมื่อกี้เจอปลามุดตม เออ ไม่เจอปลามุดตม
อืมอืม โอ้มีจักตัว
เฮ้ย หาว่ะ หาลอยจังกระโดด นี่ อุ้ย
แม่ไอ้ไปเอาถังสีไปเอาไป
อืม
อย่าคบแห้งเลยลูกอย่ายันเงี้ยงปลาดุกเลย
ได้ตัวใหญ่อุ้ยเฮ้ย มันเอาเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาลีกลีกลีก อาจจะไปเอาถังสีบอก
ทางสีทางสี
อยู่เถียงเด้อสีเหลืองเด้อเทน้ำออกแล้วมาลีก
สีเหลืองใช่
อืม
โอ้บอดีกว่า
อ่าลีกลีกลีกก่อนลีกก่อน
เออเดินไปเอาจับ เทน้ำออกเลยเต้ทางสี
เออ
ถังเหลือง โคตรดีเนาะ
โอ้ โอ้ เออ อยู่ตะล่างเทียงหะนะ เห็นแน่ ใส่เบ็ด เออ มาได้ไหม
มาเอาลูก เดี๋ยวไป อะ
ถีบลง ถีบลงมาถีบลงมา
ได้นะ
ไม่เห็นเลยเออ
อุ้ยอะไร
เก่งมากสุด
ไอเด้
มันก็อย่ามันบ่ได้มัน มันบ่หลาย
เจอแล้วอ่ะ ปลาเต้น ปลาอย่าง
คือ
เฮ้ย ปลาในปลาแข็งละ
ใส่ถังแม่ลูก ได้ก็ยังใส่ถัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาใหญ่ นี่ปลาใหญ่จริงน้ำตีนอะไร เมื่อกี้ อืมเบ็ดยา ปลาใหญ่เด้
พูดเรื่องถุงยาง
ปลาใหญ่น้ำยาง เฮ้ยปลาใหญ่พอพอ นี่นี่นี่
ไม่ทันมันหรอก
เฮ้ยนั่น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  ไอเห็นไง โอ้ไม่ดูอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมจะไม่อยากเนี่ย
โอ้ย นี่นี่ นี่นี่เอาไหม มันบ่ถึกทาง
ดิ
เออ บ่แม่นมีตัวกระโดดเต้นหนี
เต้นหนีดิ
เออมีตัวเต้นหนี ตัวสั่น เหมือนตัวเดิมแต่บ่แม่น ปลาเข็ง เข็ง ไอ้เข็ง ไอ้เข็งมีใครละไอ้เข็ง เฮ้ย
อ่าเมฟเลยบ่าย
เฮ้ยนะนะ ลงก่อน นะ อืมเออ เมื่อกี้ไอ้นังมาเต็มเลย เอ๊ะ ฮะ ปลาเข็งเขากางเกงหาย นี่เอ๊ะ
ปลุกปักไป
มันดุกวะ
ปวดหัวผมมาตากแดดโอ้ยจักแหละ
เฮ้ยข้างหลัง ข้างหลังเมื่อกี้
จักความเมานั่นแหละ
เจ็บโดนใช้ โอ้กระเด็นครับ ตอนนี้เจอ
ปิง ปิงปิงอย่าแม่
ได้
พูดก็เอาขึ้นเลย
บอสปี
แม่พักหลาย มีว่าปิง เสียบไว้
ขึ้นก่อน ต้องเอาใส่เกลือหน่อยจังตาย เฮ้ยเฮ้ย อืมเดี๋ยวนะ
เป็นชั่วโมงแล้วบ่ทีนี้
โดนตี